Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
อ่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพามาดูเรื่องของชั้นวางทีวี ชั้นวางทีวีวันนี้มิสเตอร์โอมีอะไรมานำเสนอพี่
คุณผู้ชมลองดูชั้นวางทีวีอันนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากชั้นวางทีวีหลายอันที่เราคุ้นเคย
ครับ
ต้องอธิบายคุณผู้ชมฟังก่อน ชั้นวางทีวีเราเรียกว่า
อืม
sideboard
sideboard
ใช่ ซึ่งส่วนมากเนี่ย sideboard มันมีขนาดมาตรฐานจะต้องหนาหนักอันใหญ่นะครับเมื่อก่อนสมัยโบราณเนี่ยเป็นตู้มีลิ้นชักเปิดปิดมีทีวีซ่อนอยู่ข้างในด้วยซ้
อืม เมื่อก่อนเนี่ยทีวีมันอ้วนไง
ำอ้วนใหญ่
อ่า
เพราะฉะนั้นชั้นวางทีวีมันต้องแบบหนา
อลังการ
อลังอลังแต่เดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมชั้นวางทีวีมันบางลงเรื่อยๆ
อืม
บางลงเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่ง revolution ในปัจจุบันนี้ทีวีมันบางมากจนมันเหมาะกับการติดผนังมากกว่า
อืม ก็แขวนผนังได้แบบนี้
ดังนั้น ชั้นวางทีวีเลยมีความจำเป็นน้อยลงไปเรื่อย
อืม แล้วงี้ชั้นวางทีวีเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้เก็บของ
ไว้เก็บของ
เก็บของที่ใช้กับทีวี
อืม
เช่นหนัง ซีดี นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา
ปกติพี่โอดูหนังประเภทอะไรมั้งฮะ
พี่ดูหนังรัก
อืมโรแมนติก
romantic comedy
ผมมักจะดูแอคชั่นนะฮะ
เอออะไรอย่างนั้นนะครับ คุณผู้ชมทีนี้ไอ้ชั้นวางทีวีอันนี้มันแตกต่างจากชั้นวางทีวีทั่วไปยังไงที่คุณผู้ชมสามารถจะลอกเลียนเก็บไปใช้เป็นไอเดียในการทำบ้านได้ครับ
ครับผม
อย่างแรกคือความหนา
อืม
มันไม่จำเป็นต้องหนาเพื่อวางทีวีขนาดใหญ่อีกต่อไปแล้ว
ครับ
ดังนั้นมันทำบางได้จะหนาอาจจะอ้วนแค่ฟุตเดียวก็พอ
อืม ครับผม
แล้วก็พอเก็บของเก็บอะไรพวกนี้ได้
ก็คืออาจจะแบบวางของอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรตรงนี้
ใช่ แล้วอันนี้ก็จะเป็น
พวก set-top box ต่าง
จะเป็นลิ้นชักนะครับ เก็บของเก็บอะไรเป็นชั้นๆ และความสูง อันนี้ก็คือชั้นที่ไม่ต้องรับน้ำหนักอะไรมากแล้ว
ๆอืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีขา
อืม
มันยึดติดกับผนังได้เลยเป็นตู้ลอย
แล้วก็สามารถเอาขึ้นมาไม่ต้องวางพื้นไง
ใช่ พอมันเป็นตู้ลอยนะครับคุณผู้ชม อย่างแรก เวลาเราหยิบของเราไม่ต้องก้ม เรายืนอยู่แค่นี้
อื ม
สะกิดนิดเดียว เปิด
อ๋อเป็นระยะมือพอดี
หยิบของ ใช่ครับ อันนี้ก็วางของวางของจุกจิกแล้วก็หยิบของหยิบของหยิบของได้เลย
ครับ
มันก็จะสะดวกในการหยิบของ
อืม
อันที่สองครับคุณผู้ชม สมมุติว่ามันเป็นชั้นที่อยู่ในคอนโด ซึ่งมีพื้นที่น้อย
อืม
พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันโล่งๆ เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เก็บรองเท้า สมมุติว่าเราซื้อรองเท้ามาต่อไปนี้เนี่ย
อืม
เราไม่ต้องไปหากล่อง เราไม่ต้องทิ้งกล่อง
อืม
เราใช้กล่องของมันนั่นแหละมาวางตรงนี้เก็บรองเท้าไว้แบบนี้เลย
เออก็ดีนะ แล้วเรารู้ด้วยนะว่าในกล่องเนี้ยมันมีรองเท้าอะไรอยู่ เพราะเราน่าจะจำได้
ใช่อย่าวางสลับกล่องกันแล้วกัน เราก็จะได้ไม่ต้องเปิดดูใช่ไหมครับ
เออ
ก็จะไม่เกะกะ
ครับ
ก็จะเก็บเป็นที่เป็นทางตรงนี้
หรือว่าบางทีมีของอะไรที่มันแบบสกปรกไม่อยากวางข้างบนก็วางข้างล่างได้
เออเราก็วางข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ระยะและขนาดอะไรต่างๆ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับคอนโดมิเนียม
ชั้นวางทีวี
และอีกอันหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูเป็นประเด็นก็คือความสูง พอวางแบบนี้เฮ้ยมันสูง มันพอดีมือพอดีอะไร แต่ทำให้ทีวีมันต้องถูกยกสูงขึ้นมาด้วย
อืม แล้วงี้เวลาเราดูทีวีอ่ะ
แล้วเวลานั่งดู เวลานั่งดูทีวีเรื่องระยะไม่เกี่ยวแล้วนะ ระยะโอเค แต่ทีนี้เวลานั่งดูทีวีบูมมีความรู้สึกว่ายังไง
อ่ะ มันอาจจะแบบว่า เงยขึ้นนิดนึงวะพี่โอ
เออแต่เวลาบูมนั่งโซฟาดูทีวีอ่ะ
อืม
บูมไม่ได้นั่งแบบนั่งสอบอื้อหือเข้มข้ามข้ามเข่งอะไรอย่างนี้นะ
อืม เราอาจจะแบบผ่อนคลายฮะ
เราจะต้องผ่อนคลายนิดนึงผ่อนคลายผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลายเอนหลังนิดนึงใช่ไหมเพราะโซฟามันมีไว้เพื่อการนี้อยู่แล้ว
เออ อ่าอืม ครับ
ทีนี้พอบูมผ่อนคลายเอนหลังกับโซฟาแล้ว
อืมอ่ะสมมตินั่งปกติอ่ะ
อ่าผ่อนคลายเอนหลังเสร็จปุ๊บเป็นยังไงระยะ
ผ่อนคลายอ่ะ อ๋อเวลาเวลาเราผ่อนคลายนั่งแบบเอนหลังปุ๊บตาเราก็จะมองขึ้นนิดนึง
แนว ใช่ มันก็จะมอง เราจะเงยนิดนึงเพราะฉะนั้นมุมของทีวีมันก็จะประมาณนี้พอดีเลย
เงยนิดนึง อ๋อครับผม
ทีนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการนั่งนิสัยการนั่งของเราด้วยนะ
ครับ
เราสามารถ adjust สูงต่ำได้แต่อย่าลืมว่าเวลาเรานั่งนานๆเนี่ยเราจะนั่งท่าไหนอย่าลืมมาคิดด้วย
อืม
ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วบูมเห็นไหมว่าหลังโซฟาเนี้ย
อืม
มันมีไอ้นี่ยื่นออกมาเขาทำผนังเบิ้ลผนังยื่นออกมา
อันนี้อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ก็คือผนังที่มันเบิ้ลออกมานะครับประมาณสิบเซน
มันมี significant มีผลอะไรพี่
มีประโยชน์อย่างนี้ครับคุณผู้ชมสมมุติว่าคุณผู้ชมนั่งดูทีวีเอาน้ำเอาอะไรมาวาง
อืม
มันก็จะเลอะเทอะเปียกใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่อยากเอาโทรศัพท์วางเดี๋ยวมันเปียก
อืม
นี่ไงที่วางโทรศัพท์
อ๋อเออหยิบง่ายดีนะ
วางของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือหรือบางทีนะสมมุติเรากินกาแฟเงี้ย
อืมอืม อืม ใช่
ก็แบบ ขี้เกียจขี้เกียจ
เออ วางเลยก็จะเป็นที่วางของไม่มี message มาแล้วก็นั่งกดยุกยิกยุกยิกยุกยิกของเราได้
เออ ก็วางไป เออ แล้วก็หยิบขึ้นมาขี้เกียจนะก็สบายดีนะฮะ
ใช่นี่เองก็แค่นี้เองนะครับ
อืมครับผมคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Living Idea นะฮะทำอย่างนี้คิดได้ไงเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง